สวัสดีครับ ดีเดย์นะครับ จากช่อง ดีเดย์ Channel ครับผม วันนี้เรามาลงหลุมกันครับ
นี่หลุมอะไร หลุมอะไรคะเนี่ย
อ่า นี่คือหลุมที่เราจะทำบ่อขยะกันนะครับ
อืม
พอเรามีขยะเราก็เอาขยะลงมาทิ้งหลุมปุ๊บแล้วเราก็
อืม โอ้โห
ค่อยกำจัด
เพราะว่าหมู่บ้านนี้ไม่มี เทศบาลนะคะ ทีเดียวเลยจำเป็นต้องขุดหลุมค่ะ ขุดหลุมขุดหลุมขุดหลุม ถ้าเราไม่ขุดหลุมฝังขยะน้องหมาก็จะมาเอาไปเอาไปให้แทนค่ะ เอาไปกระจุยกระจาย เนี่ย งานที่บ้านแต่ละอย่างนี่เยอะมากเลยนะคะ ที่ไม่ค่อยได้ไปบ้านลุงพลก็เพราะเหตุผลนี้แหละค่ะ อีเดเลย แบ่งแยกว่าเอ่ออาทิตย์หนึ่งจะไปแค่สองวันนะคะที่เหลือก็ทำเคลียร์ที่บ้านค่ะ รกจัด นานเห็นไหม อืม
อ่า
บอกแล้วพูดไปแล้วบ่เจอบ่เจอ
ขโมยเข่งปลาทูไปแล้วครับ ตอนนี้
บ่เจอบ่เจอแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้ว
เห็นเห็นไหมคะถ้าเราไม่ไอ้โน่นไอ้นี่ทำ น้องหมาก็ไปแล้วค่ะ อืมไม่ได้ละรีบๆหน่อยดีเด
เราต้องไปตามเอาเข่งปลาทูเรากลับคืนมา
ได้ค่ะ ทำไม รีบขุดค่ะไม่ใช่ตามเข่งมาทุขึ้นมาคุณต้องรีบขุดค่ะ เดินตามเอง เอาแกขึ้นมาเนี่ย ไปแล้ว ได้หรอก
ไม่ยอมให้นะครับ ไม่ยอมคืนด้วยนะครับ
รีบๆนะคะเดี๋ยวเย็นนี้มีแพมเพิร์สกระจายค่ะ
พอละ
แค่นี้เหรอ
เอาแค่ อ่าเวลาเรา กำจัดขยะเวลาเราจุดไฟปุ๊บ ให้ไฟมันไม่ลามออกข้างนอกพอละ โอเค <coughs> ครับผมหลุมขยะเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทันทันทัน ตึดึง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  สำหรับคลิปนี้ ดีเดย์ก็ ขอขอบคุณแฟนเออแฟนเพลงเอาไม่ใช่
เอฟซี
อ่า เอฟ ซี ที่เคารพที่เคารพรักทุกท่านนะครับดีเดย์ก็ขอขอบคุณ ที่คอยให้กำลังใจดีเดย์นะครับขอบคุณครับ